สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับรายการวันแสนวุ่นวาย อี พี สอง วันนี้มาพบกับนางฟ้านะคะ <laughs> ส้มเหลืออีกกลีบนึงกินก่อนดีกว่า เดี๋ยวดิฉันจะมาลองดูนะคะว่า มันจะอัดอยู่ไหม อืม อืมอืมอืมเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ อืมอืมเฮ้ย อ๋อ ยังอัดอยู่ นี่ค่ะบ้าน นั่นค่ะเส้นปลาย อืม อืม นั่นคือเส้นปลายนะคะกำลังนอนหลับอยู่
ไปที่ไหนเล่า
นี่ค่ะ บ๊ายบาย เอาปิดดีกว่า อืม บ้า อืม อิอิ โอเค ปีนนะ โอเค มาเยี่ยม เฟซบุ๊ก กันหน่อย คุณกำลังคิดอะไรอยู่ เฟซบุ๊กไม่มี มาเยี่ยม YouTube กันดีกว่า นี่ค่ะคลิปที่ลงไป นี่ เคลียร์ด่านเกือบหมด <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับรายการ
งั้นพี่ใช้สิทธิ์นอกนะ
อ่ะโดราเอมอนกลับมาแล้ว ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ